สวัสดีค่ะวันนี้วันเกิดเรานะจ๊ะรับลังเดินาท,าดทางไปทำบุญทวัไทยเป็นเดือนหช่ว่ยวาิา,ยาชมสวนดอกไม้นะจ๊ะใกล้วัดไทยนะคะ เราก็มาแวะซื้อดอกไม้ไปวัดน่าจะไปเอาวันแม่พ่อจริงหรอ อันนี้อะไรนะแม่มะนาวมะนาวกับอะไรบ้้านนีพวกมะนาวพวกองุ่นนะคะ ไปตกแต่งบ้านนะคะพวกดอกไม้เนี่ยไปปลูกจะได้อะไรไปซื้อให้วันเกิดตกไมขายลูกปิดจมูกอ่ะน่าเป็นรอยเลยอ่ะปิดจมูกอ

I'm not not Yeah, yeah, just wanna keep going Oh yeah, on a lay -up, so be, Oh yeah, It's so don't break that shit I like so fucking with all these okay. Money don't count itself. Always be counting on what I earn am yeah. alive then I think it works get it, got it drunk. Yeah. Stuff was all I got in this mess but I they be getting drips Truthfully, I got lost in the moment But now I'm alone and I'm in. Got caught up in my head Far way to find I don't know where I'm going, going Got caught up in my head Far way to find I don't know where I'm going, going I got these butterflies singing in my mind I'm far from where my, my remnants Fading in my life I'm holding if I find in my trap engines. I'm paralyzed. on me and I stand side by side. That villain, God. Cut a lot of friends, but still. fuck take care of house <laughs> let's <laughs> be straight enemies mesh both take me cardio terminate your a private my shoulders you in the truth that you we may making making really all the พาดูผักนะคะอันนี้แอปเปลิลนะคะแอปเปลิลเขียวเนี่ยเขากำลังเพาะไว้เราก็มาซื้อไปปลูกเลยเป็นต้นเนี่ยนี่เท่าไหร่หกสิบเก้ายูโรนะจ๊ะนี่อะไร, e ะะไรลูกเล็กอยู่แอปเปลิลสีแดง แอสีเขียวเนี่ยอันนี้ก็คือพั่นนะคะสาลี่เฮ้ยแอปเปิ้ลลูกเล็กอ่ะ ต้นหมอนเบอร์รี่นะคะน,นี่หมอดเบอร์รี่เม็ดใหญ,ญ่นี่อัญมณเนี่ยนี่มะเดือนะคะต้นมันจะเป็นอย่างนี้มะเดือ สาระแน่เอาบอกนะคะมันจะออกเปรี้ยวๆกอ,องสเปนเนี่ยฮะกอ,องสเปนเฉลี้ยเออเซเปรี้ยวๆคือก,กระถางสวยมาก มีคนตายอ่ะเนาะต้องระวังเกิดบ้านพิษใส่ได้เออน่ากลัวน <b iteration de fuerte> sí. ่ากลัวสิบสี่นตายชางนะจ๊ะทุกเมนูหบาทนะวันนี้ห้ายูโรพามาดูบาร์บีคิวไ บรรยากาศนะคะไปกินก่อนนะไปกินไก่ทอดข้าวเหนียวนะคะจ้า<ม>ทุกคนมาวัดไทยนะจ้านี้วันนี้วันนี้เท่าไหร่ 5, 5, วันนี้ 5, เปิดวันแรกนะคะ <5. S 1> ก็เลยขาย5ยูโรถ้าเราซื้อไก่ก็จะแถมข้าวเหนียวส้มตำก็จะมีข้าวเหนียวให้นอ่คะ่ะลืมมาร์กแล้วนี่นี่นะคะ เส้นนุ่มอร่อยอเสร็จแล้วจ้าไฟมันอยากร้อนไปหนะ่อยนี่นะคะบินนางเซอร์ไพร์วันเกิดนะจ้าชิดี แม็กซี่บุกุวันเกิดเรานะจ๊ะ150ร้อยห้าสิบยูโรกับบรรยากาศวัดนะค <im> ะ <itation> กินอิ่มแล้วนะคะเดินต่อคือมันน่าจะถ่ายรูปได้นะอร่อยมากขอบอกไม่เคยกินเลยนะมาที่ไรกินแต่ผัดกะเพาราลาบน้ำตกส้มตำอ่ะแต่พอมากินผัดไทยแบบคือใช่เลยนะจ๊ะผัดไทยแบบ แบบบ้านเราที่ไทยเลยนะจ๊ะถ่ายอีกแล้วอย่ามาใกล้สิวิดีโอนี่นะคะอาหารไทยถ้าใครอยากกินนะนี่มีอร่อยมาก ขอบอกไม่ได้ชมแต่อร่อยจริง่งายอีกแล้วจ้ะคือเมื่อกี้เข้าไปแล้วคนเยอะก็เลยออกมากินข้าวนี่นะคะคำกรอ่านดูนะคะ ใบไม้บางอ่านให้ฟังใหม่นะคือบิลลี่เสียมเซียมซีดังมากกำลังใจแห่งชีวิตอย่าเอาอาดีตมาทำลายปัจจุบันอย่าเอาปัจจุบันไปทำลายอนาะคตจงลืมอดีตแล้วสร้างอนาะคตด้วยความหวังและกำลังใจของตัวเราเองนะจ๊ะดูไว้อันนี้ในนี้เรามาทำสังฆทาน กำลังคว่ำไงโนอันนี้ no, นี่ไม่ได้เฮ้ยกำลังเดี๋ยวยุคใอ้สต๊อกเพราะเราได้เบอร์อะไรเบอร์เบอร์ยี่สิบสามนะคะ เบอร์ยี่สามไปซื้อหวยได้นะจ้างวันนี้ใบที่ยี่สามนะคะยี <22. S 2> ะ่สองามงามสิ้นระบินซัพ์ <c oughs> จะได้รับสุขดีไม่มีสองญาติกาสามกีมีปองดองใครจะต้องเจ็บไข้เป็นได้ขายทั้องคนน่าร้อนข่าสุขไม่มีทุกข์ใครจะมีแสนง่าย ไปแปลเอาเองมาจ้ะลังใจหงชีวิต เลจ้าสวยมากเอ้ามาถ่ายคลิปไปดูเฮ้ยชอบโตอะเฮ้ยตู้เหมือนแม่เลยอะ มาช่วงหลังโควิดต้องปิดจมูกนะนะคะไต้หวันนี่นี่นะคะหลวงพ่อมาแจก ยำแตงกวากับแตงกวาสดแตงกวาดองมะนาวนะนไปกินผัดไทยแล้วเลี่ยน,นอ,าอาหารมันเกิด <c oughs> มะนาวไม่เปรี้ยวเลยย <c oughs> ำแตงกวา ตวันเกิดนะคะจะมีปอกผลไม้ดูิสวยมาก สวัสดีจ้า